สวัสดีนะครับ วันนี้จะ มาสอน ในการบอทหรือว่าในการประยุกต์เอาโปรแกรมของ LG On Screen นะครับ มาประยุกต์ใช้ในการบอทเล่นเกมของ เครื่อง LG ไม่ต้องเป็นเฉพาะ LG G2 นะครับ รุ่นอื่นก็ใช้ได้นะครับ ที่สามารถใช้กับ On Screen ได้นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าไป เว็บของ LG นะครับ แล้วก็ ไปโหลด ตัว LG On Screen มานะครับ เลือกตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครทำไม่ทันเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูในวิดีโอเอาแล้วกันนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ สุดท้ายก็เลือกรุ่นที่ท่านใช้อยู่ และข้างล่างนี่ก็จะเป็น <coughs> ทั้งหมดนะครับที่ซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลดเป็นตัวนี้มานะครับ เป็น OSP นี่ครับ On Screen Phone นะฮะ ของผมนี่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดตั้งตามปกตินะครับ ทีนี้นะครับ พอเปิดเดี๋ยวพอเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะให้เราตั้งค่านะครับว่าให้เชื่อมต่อ แบบ Wi-Fi แบบ Hotspot หรือว่าแบบ สายเคเบิลคือเสียบ USB มาเข้าโทรศัพท์นะครับ ทีนี้นะครับ มาดูกันนะครับ <coughs> เริ่มจากการเปิดธรรมดาไม่ต้อง run แอดมินอะไรนะครับ แค่ดับเบิลคลิกธรรมดาก็ใช้ได้เลยนะฮะ แล้วทีนี้ คนที่เพิ่ง เปิดใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ของผมใช้มาแล้วนะครับเซตไว้เรียบร้อยแล้ว คนที่เพิ่งเริ่มใช้ใหม่มันจะ เป็นอย่างนี้ก่อน มันจะให้การทำการวิสาสคือการแนะนำขั้นต้นนะครับแบบง่ายๆ ก็คือให้ทำการเชื่อมต่อตั้งค่าว่าโทรศัพท์คุณเนี่ยกำลังใช้ในโหมดไหนอยู่เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือตั้งค่าการเชื่อมต่อ ตั้งค่าโทรศัพท์บนหน้าจอครับก็กดถัดไป และนี้มาดูนะครับว่าเชื่อมต่อผ่านสายเคเบิล USB หรือเปล่า เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือเปล่าผมก็ใช้เป็น Wi-Fi นะครับเพราะใช้ Wi-Fi ในเครือข่ายเดียวกัน ก็กดถัดไปได้เลยนี่นะฮะ เราก็มาเลือกนะครับว่าเป็นนี่ฮะเป็น Wi-Fi แบบไหน นี่นะเป็นมือถือต่อ Wi-Fi แต่ว่าเป็น PC ผมอันนี้เป็นเครื่อง PC นะครับเป็น PC ต่อกับ สายแลนก็กดถัดไป เขาก็จะเตือนมาบอกว่าการเชื่อมต่อแบบผ่านไร้สายอย่างเงี้ยแบตเตอรี่อาจจะหมดอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นใครที่จะทำการ bot นะครับผมแนะนำว่า ให้เสียบสายชาร์จไว้ได้เลยทั้งคืน ก่อนทำการ bot นะฮะเสียบสายชาร์จไว้เพราะว่าแบตจะหมดเร็วมาก ต่อไปนะครับกดถัดไปได้เลย ทีนี้ระบบก็จะทำการค้นหา ก็พบมือถือหนึ่งเครื่องก็คือ LG G2 ของผมนั่นเอง ก็ติ๊กถูกต้องแล้วก็กด ถัดไป ทีนี้ มันจะไม่ขึ้นในจอนะครับ มันจะขึ้นบนมือถือสังเกตในมือถือเลยนะครับจะมี pop-up ขึ้นมา บอกว่าเชื่อมต่อ on screen phone ผ่าน Wi-Fi หรือไม่ท่านก็กดใช่ไป ทีนี้ก็จะเตือนขึ้นมาแล้วก็มีรูปโทรศัพท์ของท่านอยู่บนจอเรียบร้อยก็จะบอกว่าLG G2 นะตอนนี้ได้เชื่อมต่อสำเร็จแล้วก็จะปิดตัวภายใน1วิ ภายในกี่วิกี่วิก็ว่ากันไป พอกดไม่ต้องแสดงข้อความอีกก็ได้นะฮะ เป็นการเตือนว่า ฟังก์ชันวิดีโออาจจะไม่แสดงนะฮะ ในมือถือของท่าน ทีนี้ครับมาดูนะครับในการตั้งค่า อีกหนึ่งโปรแกรมเลยนะครับ ที่ต้องมีก็คือ โปรแกรม AutoClick นะครับให้ท่านเข้าไปที่ Google แล้วไป search หาโปรแกรม AutoClick นะฮะ เป็นตัวนี้ตัวนี้ได้เลยนะครับใช้เป็นตัว PSXI นะครับ PSXI AutoClick แล้วก็ให้เลือก ได้เลยนะครับว่าใช้ AutoClick เป็น 32 บิต หรือว่า 64 บิต ตาม OS ของคอมพิวเตอร์ของเครื่องแล้วแต่นะครับว่าเครื่องไหนใช้เป็น Windows 32 บิต หรือว่า 64 บิตนะฮะ ของผมเนี่ยใช้เป็น 64 บิต แล้วก็โหลดมาติดตั้งปกติครับไม่ต้องติดตั้งด้วยนะครับตัวนี้คือโหลดมาแล้วก็ ใส่ไว้ในจอหรือว่าใส่ไว้ตรงโฟลเดอร์ไหนที่อยากเก็บได้เลยนะครับ ลงครั้งเวลาลากมาครั้งแรกเนี่ยเหมือนสมมุตินะครับผม ลากไว้ในจอคือตัวนี้นะครับ พอเราใช้ครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีอะไรแต่พอเราเริ่มเซตเนี่ย มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาละ ไฟล์นี้นะครับ พอเราเซตปุ๊บจะเกิดเป็นไฟล์นี้ขึ้นมา ทีนี้ เรามาลอง เซตให้ดู พอกด double click นะครับ run ขึ้นมา ให้กด yes ไป หน้าตาโปรแกรมจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เอาให้กดที่ตั้งตำแหน่งอันนี้ของผมตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะตั้งใหม่ให้ดู กดลบไปทั้งหมดนะฮะอันนี้ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าโปรแกรมนี้ถ้าเกิดจะแก้ไขหรือว่าจะเปลี่ยนหรือจะลบอะไรต่างๆให้ทำการปิด แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ไม่งั้นโปรแกรมจะ error นะครับไม่สามารถลบได้หรือว่าแก้ไขอะไรได้เลยถ้าเกิดกดเริ่มคลิกไปแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูวิธีเซต กับ cookie run แล้วกันนะครับเป็นตัวอย่าง เราสามารถกดเอาเมาส์กดในนี้ได้เลยนะครับใช้เนี่ยครับได้หมดเลยนะฮะเลื่อนเลื่อน เลื่อนมาได้หมดเลยแต่มันจะช้านิดนึง ก็กดที่ไปที่ cookie run นะครับ โทรศัพท์ก็จะทำการสลับแล้วก็ เปลี่ยนหน้าจอนะครับ สลับเป็นแนวนอนอย่างนี้ เข้ามาก็หน้าแรกจะเป็นอย่างนี้แนะนำนะครับให้ตั้งค่าในการตั้งค่าของ cookie run เนี่ยให้เป็น option สเปคต่ำนะครับ เพราะว่าในการคลิกเนี่ยมีความเร็วสูง ทำให้เกมเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็หลุดได้ไม่งั้นท่านจะปล่อยได้ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วเกมก็จะเด้งตลอดอันนี้ผมมาทดลองกับตัวเองแล้วนะฮะ ก็เลยแนะนำไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครอยากลองก็ลองดูก็ได้นะครับถ้าคิดว่า ไม่เด้งหรือเครื่องเร็วพอนะฮะ มาดูตัวของโปรแกรม Auto Click กันก่อนนะครับ การตั้งค่าก็คือ กด F2 ในการเลือกจุด ที่ตั้งให้โปรแกรมคลิกเอง ว่าให้โปรแกรมมันคลิกตรงไหน แล้วถ้าเกิดเราเลือกเสร็จแล้วว่าคลิกตรงไหนบ้างนะครับให้เรา กดเริ่มคลิกได้เลยแล้วถ้ามันเริ่มทำงานไปแล้วเนี่ยเราสามารถกดให้มันหยุด หรือว่า ให้มันเบรกการทำงานไว้ก่อน ก็คือตัว F1 ปุ่ม 2 ปุ่มนะครับโปรแกรมนี้ใช้คือ F2 แล้วก็ F1 F2 เนี่ยคือตัวตั้งค่าว่าให้เลือกตำแหน่งตรงไหนส่วน F1 เนี่ยให้หยุดการคลิกหรือเริ่มการคลิกต่อ ทีนี้ครับผมก็จะคลิกตรงนี้นะฮะแนะนำให้เป็นตั้งค่าเป็น100นะฮะใช้เป็น100 100ถึง150แล้วกันนะฮะ อย่าไม่ควรจะเกินนั้นแล้วก็น้อยกว่านั้นนะฮะ เพราะว่าจังหวะในการกระโดดในการบอดแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีการตกหลุม มีการ กระโดดชนต้องกระโดดข้ามอะไรอันเนี้ยผมว่าผมจากที่ผมบอดมานะ100ถึง150เนี่ยโอเคสุดแล้ว โอกาสได้เงินแต่ละรอบเนี่ยอย่างน้อยๆประมาณ200 ถึง 300อันนี้คือแบบแย่สุดๆเลยนะครับดวงซวยกระโดดแล้วหล่นหล่นหล่นกระโดดแล้วชนชนอะไรอย่างเงี้ยได้ประมาณ200แต่ธรรมดาปกติเนี่ยได้ประมาณรอบละ500ถึง 1,600 ถ้ามากที่สุดที่ผมเคยได้คือ 1,600 ต่อ1รอบ ทีนี้ ใน cookie run นะครับ สิ่งที่ควรมีก็คือ เพชรนางฟ้า ไม่ใช่นะครับเป็นคุกกี้นางฟ้า คุกกี้นางฟ้านี่อัพเต็มไปเลยนะฮะ แล้วก็ เพชรที่ใช้เนี่ย ให้เป็นเพชรหยดทองเพราะว่าจะ drop coin ทองเรื่อยๆทุกๆ12วิ ส่วนสมบัติที่ใช้เนี่ยแนะนำเป็นขนนกนะฮะ แล้วก็สมบัติของผีน้อย แล้วก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะใช้เป็นอะไรจะเป็นทองแท่งก็ได้หรือว่าถ้าท่านมีอย่างอื่นเช่น ตู้เซฟนะฮะตู้เซฟก็ใช้ได้ หรืออย่างอื่นอะไรที่มันสามารถเพิ่ม coin ได้ ทีนี้ก็มาดูกัน เริ่มจากการเซตนะครับ เลือกว่าให้มันกดตรงไหน ทุกท่านนะครับผมว่าที่เคยเล่น cookie run บ่อยๆเนี่ยคงจำได้ว่า ปุ่มที่กดสไลด์เนี่ยมันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะ อยู่แถวๆประมาณตรงเนี้ยกับปุ่มกระโดดอยู่ด้านซ้ายประมาณตรงนี้นะฮะแล้วแต่ใครสลับหรือไม่สลับก็ลองไป ตั้งค่าเอาเองนะฮะ เนี่ยของผมนะฮะอยากให้มันกดตรงนี้ บริเวณนี้นะฮะ ย้อนกลับไปดูอีกครั้งนะฮะ กดบริเวณนี้นะฮะนี่ฮะปลายมอมานิดนึงกดปุ๊บ มันก็ยังอยู่มันก็จะยังอยู่ในแถบเริ่มเกมนะฮะกดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งครั้งโอเค แล้วทีนี้มันก็จะเริ่มเข้าเกม ตอนนี้เรากด2ครั้งแล้วนะฮะ เราก็มาเซตนะฮะว่าให้มันจ้ำตรงไหน แล้วก็กดให้มันจ้ำขอบๆเลยนะขอบๆตรงนี้ ภาพในเกมกับโทรศัพท์จะกระตุกนิดนึงครับไม่เท่ากัน แล้วเราก็ปล่อยให้มันวิ่งไปธรรมดาก่อน แนะนำให้เป็นการเลือกตำแหน่งที่3กับ4เนี่ยให้กดไปที่จ้ำกับจ้ำตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ขอบมัน2ครั้ง สังเกตนะครับเวลา ถ้าเราใช้สมบัติของผีน้อยเนี่ย มันจะช่วยเวลาเราหล่นหลุมเวลาเรากระโดดตกหลุมหรือว่าอะไรเวลาหล่นเราจะได้ไปต่อนะฮะ เงินก็เริ่มมา480แล้วนะตอนนี้ อันนี้คือผมยังไม่กระโดดเลยนะไม่ได้กดกระโดดเลยนะ480ไป499 500แล้วก็หล่นตายประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นรอบแรกเทส แล้วก็สุดท้ายหน้าจอก็มาอยู่หน้าจอนี้ ให้จำสังเกตนะครับให้จำตำแหน่งคลิกว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดคลิกไปแต่เรายังไม่ตั้งค่านะครับให้มาดูจอหลักเห็นไหมฮะ จอหลักอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็มาตั้งค่าว่าให้มันคลิกตัวเมื่อกี้ครับให้คลิกตรงไหน มาลองให้มันคลิกเองกันดูแล้วกัน ถ้าเกิดกดเข้าไปตรงนี้เนี่ย มันก็จะเข้าไปตั้งจับของขวัญ มัน อย่าลืมนะครับเมื่อกี้ตรงนี้คือการคลิกเมื่อจบเกมหนึ่งรอบแล้วก็กด F2 ตั้งค่าเข้าไป แล้วเราก็มากดตั้งค่าให้มันปิดตรงนี้นะฮะปิดปุ๊บคลิก แล้วพอโปรแกรมมันวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะมากดตรงนี้ให้ใหม่ เดี๋ยวลองเริ่มคลิกให้ตอนนี้คือตั้งสมมุติว่าตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับจะลองดูอาจจะเอาไปแก้ไขเองว่าตรงไหนควรจะกดตรงไหนไม่ควรกดลองดูนะฮะ เห็นไหมครับอันนี้คือโปรแกรมมันจะกดเองหมดทุกอย่างเลยนะฮะตอนนี้ พอโดนจ้ำก็จะกระโดดเองนะฮะจ้ำเองจ้ำเองไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับกระโดดไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือโปรแกรมกระโดดเองไปเรื่อยๆนะฮะ500แล้วนะฮะเริ่มต้น650แล้วนะฮะ790แล้วนะฮะอันนี้คือ1รอบนะครับเราโดยที่เราไม่ต้องเล่นอะไรเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่าง920นะฮะ ยิ่งถ้ามีลูกไฟช่วยอย่างเงี้ยจะเริ่มให้ไปไกลแล้วก็ไปเร็วมากแล้วก็จะได้ สามารถวิ่งผ่านไปนะนี่ตายแล้วนะฮะ จบรอบหนึ่งมันก็จะคลิกให้เรา แล้วทีนี้ก็จะกดเริ่มเกมใหม่เห็นไหมครับ มันจะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องเล่นเอง มีเวลานอนนะครับตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าคืนหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเลเวลน้อยๆเนี่ยฮะมันอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าพอมันขึ้นพอมันอัพเลเวลครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมี pop-up ปุ่มใหม่ขึ้นมาคือปุ่มคลิกคือปุ่มตกลงเพราะว่าเวลาอัพเลเวลครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะมีให้คลิกว่าเราอัพเลเวลเลยนะคลิกตกลงตกลงไปเลยเพราะว่า มันจะบอกว่าเราเลเวลเท่าไหร่ได้1เพชรได้ตังค์เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เพิ่มโบนัสเท่าไหร่ แล้วมันจะให้เราคลิกตกลงเพื่อออกจาก pop-up ตัวนั้น ถ้าส่วนผมเนี่ยไม่ได้ตั้งไว้เพราะว่าเลเวลสูงแล้วเพราะว่านานๆทีมันถึงจะอัพคืนนึงอะครับประมาณคืนนึงก็อาจจะอัพครั้งนึงก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากปล่อยตอนนอนก็ปล่อยตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับตื่นมาประมาณ6 โมงเช้า7 โมงเช้าเนี่ย ดูได้เลยได้เงินประมาณ 250,000แล้วแต่ดวงนะฮะบางวันก็ 280,000 บางวันก็ 200,000 อะไรฮะ นี่คือจบอีกหนึ่งรอบนะครับ ปุ๊บมันก็จะกดใหม่ให้ อันนี้ผมกด F1 นะครับเป็นการหยุดนะฮะ ก็จะได้ตังค์มาอย่างทำอย่างนี้นะไปเรื่อยๆสำหรับแนะนำว่าสำหรับคนที่มีหัวใจนะฮะชีวิตเยอะๆแล้วเหลือเราไม่ได้เล่นยังไงเราถ้าเราเล่นเองจริงๆครับวันหนึ่ง100 รอบนี่ผมว่าเก่งแล้วนะ100 ครั้งส่วนตัวนี่ผมเล่นประมาณวัน 10 ถึง 20 รอบเอง ชีวิตมันก็เลยเหลือ ประมาณนี้นะฮะลองเอาไปเซตดูนะฮะลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดู ยังไงใครไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้นะครับมาคอมเมนต์มาถามได้แล้วกันนะครับข้างใต้วิดีโอนะฮะขอบคุณครับ